คือแหม่มกับแฟนห่างกันเจ็ดปีค่ะ
คือเราอ่อนกว่าหรือเราแก่กว่า
ใช่ แก่กว่าค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไง
จ้ะ
ปัญปัญหาหนักมากๆเลยคือเราจะมีปัญหาทุกครั้งที่ขับรถอะค่ะถ้าเราขับรถไปเรามีรถคันไหนมาตัดหน้ารถเราหรือมีใครมาแซงคิวที่เขาทำไม่ถูกอะค่ะแฟนจะหัวร้อนขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่อ้อยพี่
คะ
ค่ะ
ฉอดการหัวร้อนของเขาเนี่ยเขาก็จะขับรถไปจี้ตูดคันนั้นไปปาดหน้าปาดหลังหรือบางครั้งก็มีการเปิดกระจกแล้วก็แบบด่าทอกัน
รักต่างวัย
คือแหม่มกับแฟนห่างกันเจ็ดปีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
เจ็ดปี
อืม เจ็ดปี คือเราอ่อนกว่าหรือเราแก่กว่า
ใช่ แก่กว่าค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
เราแก่กว่า ค่ะแล้วเป็นไงคะ
จ้ะ
ปัญหาระหว่างวัยของแหม่มมันจะเป็นเรื่องของของการใช้ชีวิตที่แหม่มเคยผ่านมาแล้ว
อืม
แต่เหมือนแฟนยังไม่เคยไม่เคยผ่านจุดนั้นมาค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความคิดหรือแบบเหตุผลอะไรเงี้ยเขาจะมีน้อยกว่าแหม่ม
อืม ค่ะ
ปัญหาหนักมากๆเลยคือเราจะมีปัญหาทุกครั้งที่ขับรถอะค่ะคือแบบว่าถ้าเราขับรถไปเรามีรถคันไหนมาตัดหน้ารถเราหรือมีใครมาแซงคิวที่เขาทำไม่ถูกอะค่ะ
อืม
แฟนจะหัวร้อนขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
การหัวร้อนของเขาเนี่ยเขาก็จะขับรถไปจี้ตูดคันนั้นไปปาดหน้าปาดหลังหรือบางครั้งก็มีการเปิดกระจกแล้วก็แบบด่าทอกัน
อา
อืม
ซึ่งแหม่มเองอะแหม่มเคยผ่านจุดๆนั้นมาแล้วแหม่มก็เข้าใจเขานะคะว่าเขาคิดยังไงเขาคงคิดว่าก็เราไม่ได้ผิดนี่
อือฮึ
ทำไมเราต้องยอมล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แหม่มอะเคยผ่านมาแล้วแหม่มรู้ว่าถ้าเราเพียงแค่ปล่อยมันไปเถอะช่างเขาเถอะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะชีวิต
ค่ะ อืม
ทีนี้ทุกครั้งที่มีปัญหาแบบนี้ค่ะเวลาขับรถไปแล้วเขาหัวร้อนแหม่มก็จะพยายามใจเย็นนะคะแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยเธอใจเย็นๆนะปล่อยเขาไปเถอะช่างเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ทุกครั้งที่เราห้ามเขาจะยิ่งเหมือนว่าเขาอะค่ะยิ่งหัวร้อนขึ้นเหมือนเขายังไม่เข้าใจอะค่ะว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันจะส่งผลเสียอีกเยอะเลยค่ะถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
แฟนอายุเท่าไรนะคะ
แฟนตอนนี้อายุยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก ก็ไม่เด็กแล้วนะ
ก็ไม่เด็กแล้ว ก็ไม่เด็ก
อืม น่าจะเป็นอุปนิสัย
ใช่ค่ะ แหม่มจริง ๆ แล้วอะ พี่อ้อยว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราผ่านในมุมนั้นมาก่อนหรอก ไม่ต้องอะไรมากค่ะ ไม่ต้องไปเจอเองด้วยซ้ำ แหม่มดูข่าวสิ แฟนไม่ดูข่าวเหรอคะ
ทุกวันนี้ฆ่ากันตายเต็มไปหมดบนถนน
ถูกต้อง บางทีนะแยกกันไปนะก็เป็นคนอื่นไปแล้ว
ค่ะ
ขับรถไปปาดหน้ากัน พอไปปาดหน้ากันปั๊บ โอ้โฮ เปิดประตูออกมาอาวุธครบมือเลยอะอยู่ในรถอะ
อือฮึ
แล้วไปตายอยู่บนถนนน่ะ
ค่ะ
คุ้มไหมล่ะคะ เพราะคนที่รักรออยู่ที่บ้านน่ะ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดเพราะ
ค่ะ พี่เลยไม่รู้สึกว่าการขับรถแล้วมันเป็นปัญหาอันเนี้ย มันเป็นเรื่องของวัยเขา พี่ว่าบางทีเป็นอุปนิสัยจริงๆแหละ อืม ไม่เกี่ยวกับอายุ
ค่ะ
บางคนเด็กกว่านี้ขับรถมีสติจะตาย เพราะกลัวตายพูดตรงๆ
อืมค่ะ
แต่อันนั้นมันถึงขั้นที่ทำให้ความสัมพันธ์เราเดินหน้าไม่ได้เลยไหมคะ
ค่ะ เออตอนนี้ถามว่าเขาดีขึ้นไหมเขาดีขึ้นค่ะแต่ก็ยังมีบ้างพอมันยังมีบ้างเนี่ยค่ะมันเลยเกิดคำถามในใจว่าอ้าวอายุขนาดนี้แล้วอย่างที่พี่อ้อยพี่ฉอดบอกค่ะมันควรจะพอได้แล้วอะค่ะ
อืม
ไม่ควรจะมีบ้างแล้วอะ
ค่ะ
มันควรจะหยุดได้แล้วแล้วก็คิดได้ได้แล้วอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในความสัมพันธ์
ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังยังคบกันอยู่ค่ะ
อ่าคบกันอยู่
อืม ค่ะ
ค่ะ
พี่ พี่แค่รู้สึกว่าบางที เอ่อ เวลาที่เราอยากให้คนข้าง ๆ ตัวเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตามที่เราอยากได้เนาะ
ค่ะ
มันอาจจะมีกรรมวิธีเยอะแยะเลยอะค่ะแหม่ม บางทีมันอาจจะไม่ ไม่สามารถที่จะแบบเกิดเหตุการณ์ปุ๊บ
อืม
แล้วก็ห้ามหรือพูดอะไรได้ บางทีมันอาจจะต้องมีวิธีชัก
ค่ะ
แม่น้ำ หลาย ๆ สาย เช่น เวลาที่ปกติ ไม่ใช่ ไม่ใช่เวลาที่เกิดเหตุการณ์
ค่ะ
เวลาที่แบบมีข่าวมีอะไร
ค่ะ
แล้วดูสิเธอ คิดดูสิถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเธออะ แล้ว
อืม
ฉันน่ะรักเธอนะ แล้วแบบมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ฉันคงอยู่ไม่ได้ ถ้าเธอโดนแบบที่มันเป็นข่าวแบบนั้นแล้ว
อืม
โอ้โฮ ฉันจะอยู่ยังไงเลย คือบางทีมันต้องอาจจะใช้ทางบวก หรือเอาความรักเข้าไปแบบช่วยแก้ปัญหาบ้าง
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแหม่มอาจจะเคยทำบ้างแล้วไหมคะ?
ค่ะ
เคยเคยทำบ้างแล้วค่ะ
เออ ๆ เนาะคือ
อืม
คือพี่กำลังจะบอกว่างี้หนู บางทีอะเราอาจจะเปลี่ยนนิสัยคนภายในแบบ สาม วัน เจ็ด วันยากอะค่ะ
อืม
เรา เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
นิสัยบางอย่างของเราอะ ใครมาเปลี่ยนก็ยังไม่ได้เลย
ค่ะ
งั้นพี่ถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่วัยแล้วแหละ มันเป็นอุปนิสัย ซึ่งเขาอาจจะติดตัวมาแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งถ้าแหม่มบอกว่า เออ เขาก็ดีขึ้นนะพี่ พี่ก็แอบใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งว่า เออ อย่างน้อยดีขึ้นมาหน่อยก็ยังดี
อืม
แต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลาและใช้ความเข้าใจและกรรมวิธีอย่างที่ว่าเนาะ อีกเยอะในการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดมันก็คือความรักที่มากพอแหละ ถ้าเรารักคนคนนี้มากพอ
แล้วนอกเหนือจากไอ้เรื่องอารมณ์ร้อน โดยเฉพาะขณะขับรถเนี่ย เรื่องอื่นๆเป็นปัญหาระหว่างกันไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะก็คงจะเป็นอย่างที่พี่อ้อยพี่ฉอดบอกค่ะว่า
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นที่นิสัยเขามากกว่า
อืม อือ ๆ ๆจ้ะ
อืม ค่ะ บอกแล้ว ชีวิตของเรามีค่าเกินกว่าจะไปวัดอะไรกันตามถนน
เออ ไอ้ประโยคที่บอกว่า
นะ
ใช่
แบบฉันไม่ได้ผิด ก็ใช่อะ ก็คนถูกอะตายมาเต็มถนนเลยอะ
ถูกต้อง เยอะแยะมากมายไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบ
ใช่ค่ะ
นะ
นั้นเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แหม่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้อยพี่ฉอดสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักต่างวัย